Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
ออล นิว อีซูซุ เอ็กซ์ ซีรีส์ ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ เอ็กซ์
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
สมมติสมมติมาเกียร์อะไรวะ
อ๋อเมื่อกี้เหรอ N
เออทำไมมาเกียร์ว่างอ่ะ
ลืม
ไปเอาไหม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการของคนรักรถ Carlover Review นะครับ กับสถานการณ์ในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับ ยังอยู่ในการเฝ้าระวัง แล้วก็ยังมีความไม่ปลอดภัยอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับจึงเลือกเดินทางมาคนเดียวแล้วก็คันเดียวครับสำหรับรถคู่ใจของผมในวันนี้ครับก็เป็น Ranger Raptor นะครับ ซึ่งทางเรานะครับก็เคยนำมารีวิวกันแล้วนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ Ranger Raptor นี่ครับก็จะเป็นในส่วนของปี สองพันยี่สิบ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่เขาระเบิดนะครับ ในส่วนเส้นทางการเดินทางไปเขาระเบิดนั้นเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้ครับ แต่ในส่วนของเจ้า Ranger Raptor ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ภายนอกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แค่ สอง จุดนะครับ ก็คือไฟหน้านะครับที่เปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ใหม่นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับที่ นำสติกเกอร์ที่เป็นลวดลายออกไปนะครับ เหลือแต่คำว่า Raptor อย่างเดียวนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีการเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันแล้วก็พร้อมเดินทางไปด้วยกันดีกว่าครับ ไปครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับ ด้วยเจ้า Ranger Raptor นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก่อนอื่นไหนๆเราก็ใช้ Ranger Raptor นะครับในการเดินทางแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวรถนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกลิ่นอายในการเดินทางแล้วได้รับรู้ด้วยว่าเจ้า Ranger Raptor เนี่ยครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงภายในกันนะครับ แทบจะไม่มีอะไรเลยที่ในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีหลักๆที่เห็นได้ชัดเจนนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเจ้า ยู เอส บี นะครับที่ไว้ใช้สำหรับเชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หลายๆคันก็มีกันอยู่แล้วนะครับ ในอีกหนึ่งส่วนนะครับก็จะมีเพิ่มในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ก็คือมีเพิ่มมาให้อีกสองตัวนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่เป็น lane keeping นะครับ ก็คือรักษาตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเตือนการชนด้านหน้านะครับ ก็คือจะเบรกให้เองอัตโนมัติด้วย แล้วก็จะเตือนทั้งคนแล้วก็วัตถุหลักๆนะครับ ก็คือจริงๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ แล้วอีกหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ชอบที่เป็นสายลุยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในการเพิ่ม หน้าจอที่เป็นในลักษณะบอกข้อมูลของตัวรถมาให้ครับ ทั้งมุมเอียง มุมเงย มุมเชิดของตัวรถนะครับ ไม่ว่าซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับ พูดถึงการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไปแล้วนะครับ ในส่วนของภายในของเจ้า Ranger Raptor นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงภาพโดยรวมกันดีกว่าว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับ Ranger Raptor นะครับในส่วนของภายในนะครับ ก็มาเริ่มที่พวงมาลัยกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นขีดแดงมาให้อยู่ตรงตรงกึ่งกลางพอดีของอของพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถวัดหรือว่าจำได้ว่าอ่ะเราหมุนพวงมาลัยไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ เราก็สามารถนับได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือเราเรานับจากจุดนี้ได้เพราะบางทีเราหมุนหมุนเราก็ลืม ก็อีกอย่างหนึ่งคือมี paddle shift มาให้นะครับ อันนี้ผมชอบก็สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ง่าย ๆ เลย เจ้าเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็น สิบ เกียร์ และในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็ยังเป็น multifunction อยู่นะครับ แต่ก็ในรูปแบบก็คือเป็นรูปแบบเดิมนะครับ แต่การใช้งานเนี่ยมีการเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ในส่วนของจอยสติ๊กด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ด้านขวานะครับก็จะเป็นการปรับโหมดนะครับของหน้าจอว่าเราจะดูในส่วนของข้อมูลตัวรถนะครับ ในการข้อมูลการเดินทางนะครับเอเวอเรสต่างๆนะครับ ทั้ง trip A trip B นะครับ แล้วก็ในการเปิดปิดของระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับ ก็สำหรับจอยสติ๊กนะครับ ก็คือของฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็น ปรับในส่วนของระบบ Entertainment นะครับ แต่ตอนนี้เขาตัดทิ้งไปแล้วมันเหลืออยู่แค่จอเดียว ฝั่งซ้ายนี้ก็เลยเป็นการปรับโหมดในส่วนของระบบ four wheel drive นะครับ ก็คือ ในโหมดของการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดสปอร์ต snow นะครับ โหมดทรายนะครับ เราก็เลือกโหมดที่สะดวกสบายกับเส้นทางตรงนั้นนะครับ ก็จะขับง่ายมากขึ้นนะครับ ในส่วนอื่นนะครับ หน้าจอมัลติมีเดียนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ครบครันมาอยู่แล้วนะครับ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ก็รวมถึงมีสามารถพ่วงต่อ Android Auto ได้นะครับ แล้วก็รวมถึง Apple CarPlay นะครับ ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ Ford ใส่เข้ามาให้ในระบบมัลติมีเดียนะครับ ก็คือระบบ Voice Control นะครับ ซึ่ง Ford ก็เป็นเจ้าแรก ๆ อยู่แล้วนะครับ ที่นำระบบนี้เข้ามาใช้ในรถกระบะนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น Sync สามแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ ก็ทำให้ผู้บริโภคได้ใช้งานได้มากขึ้นนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของภายในที่ Ranger Raptor นะครับมีให้นะครับ ก็คือตัวเจ้า Receiver นะครับ ที่เป็น Receiver ที่เป็นปลั๊กสามารถนำปลั๊กเสียบมาชาร์จเสียบได้เลยนะครับ ก็จะเป็นขนาดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสีสันของห้องโดยสารภายในก็จะเน้นเป็นที่สีดำนะครับ ตัดด้วยในการเดินด้ายจริงนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็อันนี้ก็สร้างความแตกต่าง แตกต่างกันระหว่างเจ้า Ranger ที่เป็น Wildtrak นะครับ ก็ Ranger Raptor นะครับมากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ เป็นอิสระปีกนก สอง ชั้นนะครับ ก็วัสดุก็ใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับ รวมถึงนะครับใส่ช็อคอัพ Fox มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นแบบบายพาสภายในนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ยกระบบช่วงล่างแบบเดิมทิ้งนะครับ ซึ่งเป็นแหนบซ้อนนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนใหม่ก็ใช้วัดลิงก์เข้ามาแทนนะครับ รวมถึงใส่ช็อคอัพ Fox นะครับที่เป็นบายพาสภายในเข้ามาให้ด้วยนะครับ โอ้ต้องบอกเลยนะเบสเซ็ตเนี่ยในส่วนของช่วงล่าง Ranger Raptor นะครับ ถ้าไปเปลี่ยนเองเนี่ยผมว่ามีหลายแสนอยู่นะครับ
หลังจากที่เรารู้กันทั้งภายนอกและภายในกันไปแล้วนะครับ สถานที่ที่พี่โบ๊ทกำลังพาคุณผู้ชมไปนั้นก็คือ สนามกีฬาทางอากาศหนองใหญ่ หรือเขาระเบิดนั่นเอง ซึ่งเส้นทางนั้นจะมีอุปสรรคอย่างไร จะระเบิดสมชื่อหรือไม่ ติดตามชมกันต่อได้เลยครับ
ในการขับ all road ต้องบอกว่าเออช่วงล่างเขาดีจริงๆครับ อาจจะด้วยที่เป็นส่วนของยางนะครับที่ใส่ all terrain มาให้ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้การซับแรงกระแทกต่างๆของถนนได้ดีนะครับ การขับขี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็เหมือนเครื่องยนต์จะขับสนุกแต่แอบอืดๆนิดนึงนะครับ ก็อาจจะ ใช้ช่วงเวลาในการรอนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนจะพุ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้พุ่งในการ kick down ครั้งแรกนะครับ ก็ต้องรอรอช่วงรอบในการทำงาน ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงเส้นทางที่จะขึ้นไป บนเขาระเบิดนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่เป็นออฟโรดพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เส้นทางเนี่ยมีฝนตกอยู่พอสมควรนะครับ แม้จะเป็นฤดูร้อนก็ตามนะครับ ก็ยังมีฝนตกอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ยัง ขึ้นด้วยขับสองก่อนละกันนะครับ ก็ เนื่องจากเส้นทางตอนขึ้นนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรที่สมบุกสมบันมากนะครับ กลุ่มคนที่มาเล่นกีฬา extreme บนเขาระเบิดนะครับ หรือสนามกีฬาทางอากาศหนองใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ ก็ต้องใช้เส้นทางเส้นทางนี้ขึ้นกันทุกคนนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นรถออฟโรดกันซะส่วนมากนะครับ ที่จะขึ้นไปเล่นร่มบินข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเรา ลองไปใช้โหมดอื่นกันบ้างดีกว่าเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราขึ้นมาถึงขนาดนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวลองเป็น โฟร์ High ก่อนละกัน โฟร์ High สามารถใช้โหมดอะไรได้บ้างนะครับ นันนี้ โฟร์ High ก็สามารถใช้โหมด snow ลูกรังโหมดหญ้านะครับ ก็คือเป็นโคลนเป็นทรายนะครับ ใช้ได้หลายส่วนจริงๆนะครับ ก็ในการปรับเปลี่ยนในการ ใช้ของโหมดต่างๆ เขาก็ใช้กล่องกับเซ็นเซอร์ต่างๆ เป็นการจับระบบช่วงล่างสัมผัสกับพื้นถนนแล้วกันเป็นยังไง มันก็จะคอยปรับเปลี่ยนให้นะตอนนี้ผมใช้เป็นโหมดหญ้าลูกรังหินนะครับ จริงๆก็เรียกเป็นโหมด snow นะครับ เขาระเบิดจริงๆ จุดไฮไลท์เขาจะมีอยู่แค่ประมาณจุดหรือสองจุดนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดตรงนู้นเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง มาตอนนี้นะครับเส้นทางก็คือน่าจะเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์นะครับ ในส่วนของ การขึ้นไป สนามกีฬาทางอากาศหนองใหญ่นะครับ ก็คือเขาระเบิดนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นหุบเขาเป็นหุบที่คอยรองรับน้ำนะครับ แล้วก็เวลาฝนตกน้ำก็จะไหลมาทางนี้ แล้วก็ทำให้ในส่วนของ ถนนเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นโคลนซะส่วนมากนะครับ ก็จะมีความลื่น กันพอสมควรนะครับ ก็ดูจากสภาพแล้วก็เหมือนที่ผมบอกตอนต้นก็ฝนน่าจะตกไป ไม่นานนี้นะครับ ก็หลักๆก็คือเป็นรถรถทั่วไปก็อาจจะต้องใช้โฟโลกันนะครับอาจจะผ่านไปโดยสะดวกไหม แต่ผมยังไงผมขอเปลี่ยนโหมดอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมใช้โหมด โหมดที่เป็น อ่าลูกรังเป็นหิมะมานะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น sand นะครับโคลนนะครับก็เดี๋ยวดูว่า จะผ่านไปง่ายหรือไม่นะครับต้องถึงไปใช้ที่ four low ไหมต้องใช้ diff lock หรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่าเราจะใช้ Baja ดีอะไรอย่างนี้แต่คือจริงๆมันก็ไม่จำเป็นครับเราเอาโหมดที่เหมาะสมกับพื้นที่ดีกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น กลัวติดจังเลย จริงๆแล้วไม่ติดหรอกครับยังไงก็ผ่านไปได้ ว้าว นี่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  เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหม อ่า เส้นทางนะครับ ก็พอสมควรพอสมควรหมุนให้ดูนิดนึง นะครับ มันมันนะพี่มัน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  ได้ยินไหมครับผู้กำกับบอกว่ามัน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  มา มันมัน ดูว่าจะใส่เต็มได้แค่ไหนเคยมาทริปที่นี่อยู่เขาก็จะให้เป็น four low นะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็น four high มา ก็น่าจะ น่าจะไม่ลำบากเท่าไหร่ ดูดิจะไปกันได้ไหม ตอนนี้ four high อยู่นะครับ
ตะโบทตะโบทมาเกียร์อะไรวะ
อ๋อเมื่อกี้เหรอ N
เออทำไมมาเกียร์ว่างอ่ะ
ลืม
ไปเอาไหม
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเรียกได้ว่าคราบเต็มรถเลยทีเดียว ซึ่งสนามกีฬาทางอากาศหนองใหญ่ หรือเขาระเบิดนั้น ก็เปิดให้ผู้ที่ชื่นชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมประเภทร่มบิน ร่มร่อน หรือพาราไกด์ให้ได้รวมกลุ่มเล่นกันอย่างมันๆกันไปเลยล่ะครับ อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม สามารถมองได้รอบทิศทางถึง สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวล่ะครับ
ตั้งแต่ on-road มาจนถึงออฟโรดนะครับต้องบอกเลยว่าขึ้นมาดีจริงๆช่วงล่างดีนะครับนุ่มนวลคือผ่านอุปสรรคต่างๆก็ที่ขึ้นมาก็ใช้ four high มาตลอดนะครับในถนนที่เป็นหินหรือเป็นลูกรังนะครับก็ในส่วนของช่วงล่างที่เป็นโช้คอัพฟ็อกนะครับก็ซับแรงกระแทกได้ดีนะครับไม่ให้รู้สึกว่าการเกิดการกระแทกหรือโคลงเคลงอะไรมากมายนะครับตลอดระยะเวลาเดินทางมาก็ประมาณสองร้อยกิโลนะครับก็ตอนนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้าเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ สองร้อยสิบสาม แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ก็ทำไปอยู่ประมาณ เก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในราคา หนึ่งล้านหก แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับผมนะครับก็ มีความคุ้มค่าพอสมควรนะครับ แต่เมื่อทาง Ford นะครับได้ใส่ระบบความปลอดภัยเพิ่มเติม ได้เปลี่ยนแปลงภายนอก แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของบางอย่างในภายในเข้ามานะครับ ก็ทำให้มีความคุ้มค่าได้มากขึ้นนะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็หมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมรายการของคนรักรถ Carlover Review ได้นะครับ ทาง ที วี ห้า เอช ดี วัน กด หนึ่ง นะครับ รวมถึงอีก สาม ช่องทางออนไลน์นะครับ ช่องทางแรกนะครับ Facebook Fanpage รายการของคนรักรถ Carlover นะครับ ช่องทางที่ สอง ติดตามเราย้อนหลังได้ที่ YouTube รายการของคนรักรถนะครับ ช่องทางที่ สาม นะครับ ช่องทางสุดท้ายนะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารยานยนต์ ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วาไรตี้ ดอท คอม ครับผม และที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับ ที่มอบรถ All New Isuzu D-Max นะครับ ให้ทางทีมงานเราเดินทางมาถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้วครับ